นัดนัดใครยืมสนับแข้งไปพี่
บางบางเขียวครับสนับแข้งขอยืมหน่อยครับ ให้ให้ให้ตรงนี้ครับให้น้องสองคนตรงนี้ครับ ยังไงสนับแข้งก็ยืมไปอย่ายืมกลับบ้านครับ ยังไงยืมแล้วนำกลับมาคืนด้วยครับเพื่อเราจะได้นำไปให้ทีมอื่นยืมต่อไปครับ ต้องบอกว่าสนับแข้งเนี่ย มีสิบคู่ตอนนี้เหลือสามคู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไงนำมาคืนด้วยครับ <laughs> ก็เนื่องจากตัวผู้เล่นที่มาทำการแข่งขันเนี่ย ยังไงไปซื้อสนับแข้งกันบ้างก็ดีครับ <laughs> เอาละเกมคู่ต่อไปครับเป็นเกมระหว่างบุญสิตามาในชุดเขียวครับ เจอกับทางด้าน ช่อมะกอกครับ ต้องบอกว่าสำหรับเกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับบุญสิตาเนี่ยเสมอกับแป้นแลนมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนทางด้านช่อมะกอกในเกมที่แล้วเอาชนะบางบอนวิลล่ามาได้สองประตูต่อหนึ่งครับ แต่เกมนี้มาเจอกันครับ ต้องบอกว่าทั้งคู่ยังไม่ได้แพ้ใครมาในเกมแรกครับ เดี๋ยวต้องดูครับว่าเกมนี้จะมีคนแพ้หรือเปล่าครับ โอ้แล้วลองส่องไกลลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบว่าบอลเหินข้ามคานไปครับสำหรับบุญสิตา วันนี้ช่อมะกอกก็ยังใช้เบียร์เป็นผู้รักษาประตูเหมือนเดิมครับ ตรงกลางเป็นพี่ตั้มครับแบ็คซ้ายเป็นเปอร์ครับ กองหลังยังคงเป็นพี่วุฒิครับ เป็นหัวใจในแนวรับเลยครับ ในช่วงหลังครับ แล้วจับบอลลูกนี้ยังไม่ออกครับเกอร์ยัดกลับมาพี่วุฒิเปลี่ยนการมาทางขวาบ้างครับช่อมะกอก เปิดยาวออกมาทางซ้ายลูกนี้ จับบอลแล้วก็หลุดออกหลังไปเองครับ เนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันใกล้กับเส้น ต้องบอกว่าจับบอลยาวนิดเดียวก็ออกเลยครับ ยังเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาบุญสิตาเล่นสั้นครับอาร์ม เปิดยาวเลยครับจังหวะนี้แม่พยายามจะโหม่งหนุนแต่ว่ายังไปโดนผู้เล่นของช่อมะกอกออกข้างครับ เนี่ยแล้วฟังกันอยู่จังหวะนี้เตะขึ้นหน้าเลยครับ แล้วล็อกสวยจังหวะนี้ครับดูครับหลอกไปสองคน ให้มาตรงกลางมีเพื่อนเติมทางขวายัดมาอาร์มให้อาร์มวันนี้เล่นเป็นวิงแบ็คทางด้านขวา คนเดียวจังหวะนี้ต้องย้อนกลับมาใหม่ให้มาตรงกลางแล้วตัดสินใจยิงไม่ตรงกรอบครับ กรรมการให้เป็นลูกเตะมุมครับ เปิดยาวมาเสาสองยังช่วยกันหม่งทิ้งออกได้ครับช่อมะกอกบุญสิตา ป๊อป แล้วจังหวะนี้เลี้ยงยาวเกินไปครับพี่ตั้มไหลออกมาทางขวาจะสวนกลับแล้วครับ ขึ้นมาสองคนเท่านั้นครับบุญสิตาเนี่ยสี่คนครับ โอ้โห อ่าเอาเตะไม่ดีจังหวะนี้แล้วผู้สาตัวยังออกมาไวครับ โอ้โหเมื่อสักครู่เล่นกันเกือบจะทำของยากให้มันกลายเป็น ทำของง่ายให้กลายเป็นของยากครับเมื่อสักครู่บุญสิตา โอ้กองหลังอยู่กันสี่คนครับ แล้วปั๊มบอลกันบิ๊กลูกนี้ แล้วโดนสะกิดจากด้านหลังครับโอ้โหมาจากด้านหลังครับจังหวะนี้กรรมการให้เป็นฟรีคิกครับ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ เป็นลูกตั้งเตะทางด้านขวา พิวุฒิวิ่งมาเปิดลูกนี้ยังโหม่งทิ้งเอาไว้ได้ครับ เตะมุมเล่นสั้นเลยช่อมะกอกอ่ะแล้วปล่อยไหลจังหวะนี้ไม่รู้อะไรครับ ข้างหลังนี่ไม่มีเพื่อนเลยพี่ตั้มปล่อยไหลลูกนี้ ผมไม่เข้าใจเลยครับ เปิดยาวแล้วติดจังหวะนี้ไหลออกมาทางขวา แล้วจับบอลแล้วเตะฉลับออกข้างครับลูกนี้ยังได้เป็นลูกทุ่มของทางด้านช่อมะกอกครับ ยัดมาตรงกลางพี่ตั้มตัดสินใจตวัดยิงลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับจากปากประตูของบุญสิตา เปิดยาวลูกนี้ ยังเป็นพี่วุฒิกระโปงหมุนทิ้งออกมาได้ครับแถวสองยังเป็นบุญสิตาเก็บได้ครับ เปลี่ยนแกนออกมาทางขวาอาร์ม โอ้แล้วเปิดยาวลูกนี้ก็ไม่ตรงเพื่อนเลยบอลหลุดออกหลังเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูของช่อมะกอกครับ น่าถือว่า ช่อมะกอกเนี่ยก็ยังมีอะไรสำรองหน้าข้างสนามอีกหลายคนครับ หรือว่าวันนี้มากันเต็มทีมจริงครับ เปิดยาวลูกนี้ก็หลุดออกหลังไปเองครับ เล่นเร็วเลยครับบุญสิตา อาเปิดมายังไม่ผ่านพี่วุฒิครับต้องบอกว่าเป็นอีกคนที่เล่นลูกอากาศได้ค่อนข้างดี แล้วจับลูกนี้ก็ทำหลุดออกข้างไปเองครับเกมส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องบอกว่า มักจะเนี่ยมาสู้กันในแดนกลางซะมากกว่า โอกาสจบสกอร์จังหวะจ่าแจ้งเนี่ยยังไม่มีด้วยกันทั้งสองทีมครับโอ้แล้วจังหวะนี้กรรมการให้ฟาวล์ครับน่าจะเป็นการ เนี่ยลงไปนอนเล่นมาสักครู่ครับเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากแดนตัวเองครับบุญสิตา เปิดลูกนี้ไม่ผ่านครับเข้ามากอกดักได้ครับ เจอ ตาม ลูกนี้เปิดยังติดครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านข้างครับ แล้วจังหวะนี้ บิ๊กจับบอลไม่อยู่ครับ ตบยิงไก่ลูกนี้โอ้โหแล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหดูจังหวะเนี่ยยิงจากแดนตัวเองเลยครับแม่บอลฮุกต้องบอกว่าใบไม้ร่วงครับจังหวะนี้ครับ โอ้เบียร์ผู้รักษาประตูของช่อมะกอกไม่ทันจริงๆครับจังหวะที่บอลแม่ โอ้โหบอลโด่งมาแล้วมันฮุกลงพอดีครับ โอ้กลายเป็นประตูขึ้นนำของทางด้านบุญสิตาไปเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากการยิงไกลสุดสวยเลยครับเมื่อสักครู่ครับโอ้เกมแรกก็ยิงจากแถวสองครับแล้วเกมนี้ครับ เป็นทางด้านบุญสิตาโอ้ยิงจากแดนตัวเองครับเมื่อสักครู่ โอ้ตั้งป้อมยิงโล่งๆครับ ถือว่ายิงได้ดีจริงๆครับ โอ้ทำให้เป็นประตูขึ้นนำกับ บุญสิตาไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แล้วไหลขึ้นมาทางซ้ายจังหวะนี้บุญสิตาต่อเกมกันมาสวยครับ แล้วจังหวะนี้ปั๊มที่บอลครับกรรมการให้เล่นต่อ โอ้โหจังหวะลุยของก๊อฟเมื่อสักครู่ครับเกือบจะได้ผลเหมือนกันครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับบุญสิตา ทุ่มยัดมาแล้วอาร์มโหลูกนี้ไม่โดน
พี่โม้อะไรพี่ พี่โม้อะไรเนี่ย
โอ้ช่อมะกอกเนี่ยตอนนี้ตามหลังอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ โอ้แล้ว เนี่ยอย่างที่บอกก็ว่าด้านข้างสนามเนี่ยยังมีอะไรสำรองอีกหลายคนครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็ยังวัดอะไรไม่ได้ครับ เวลายังเหลือค่อนข้างเยอะผ่านมาครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกครับ เป็นบุญสิตาที่นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากลูกยิงไกลสุดสวยมาสักครู่ครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูครับบุญสิตา โยนมาลูกนี้ก็ยังเตะทิ้งออกข้างไปได้ครับ มีวุฒิมงทิ้งออกมาแถวสองโอ้ยแล้วจังหวะนี้ มาจากด้านหลังครับ เนี่ยครับถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับ จังหวะแบบนี้บางบางครั้งเนี่ยถือว่า ถ้าเกิดเดินไปเลยเนี่ย กรรมการอาจจะให้ใบเหลืองแล้วแต่บางครั้งเนี่ยเดินมาขอโทษกันเนี่ยกรรมการก็ไม่ให้ก็มีครับต้องบอกอย่างนั้นครับ เรื่องเจตนากับสปิริตเนี่ยเราค่อนข้างจะเน้นครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันนิดนึงครับจังหวะเข้าบอลครับถ้าเดินมาขอโทษจับมือกันได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีครับถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหลายๆทีมครับ ตาม จังหวะนี้ดูครับยังวนอยู่ทางซ้ายครับเปิดยัดลูกนี้ทันแหละออกข้างครับยังได้เป็นลูกทุ่มครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่เลยครับเกอร์
แยกสองรอบติดเลย ลงกล้องเป๊ะเลย
เออพี่ตามให้กลับหลังไม่ดีครับจังหวะนี้ โอ้แล้วยังเป็นเจ้าตัวลงมาช่วยแม่ต้อง ต้องแก้ตัวเลยจังหวะที่จ่ายผิดครับเมื่อสักครู่
ตามไปสุดอะพี่ ได้ได้ทิ้งขึ้นขึ้น เข้า ยาไปเลยยาไปเลย กินไปกิน
มันจะเคลียร์ยังไงเออแม่นหรือเปล่าแล้วเคลียร์ยังไงคือมันมันโค้งคู่เนี่ยมันก็ แต่แต่ถ้าดูไอ้ ไอ้ จังหวะว่าแบบลองดูถ้ากรรมการเป่ามันก็จังหวะเวลาคนเขาชน มันจะให้เป่า ถ้ากรรมการเป่า เป่าตาม แต่ว่าแต่ว่านี่เขาก็ไม่ เขาอยากจะให้ ตาเขายังไง ตา ใช่ ใช่ว่าเป็น แน่ใจ
โอ้โหแล้วบุญสิตาจะสวนกลับลูกนี้ก็ให้บอลกันไม่ดีครับ โอ้เวลาก็หมดลงไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้ยังเป็นบุญสิตาที่นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่พี่วุฒิจับบอลแล้วลูกนี้ยาวไปหรือเปล่ายังตามไปเก็บได้ โอ้ดูการ ลำเลียงบอลขึ้นมาของ ช่อมะกอกเนี่ย โอ้ต้องบอกว่าทำได้ค่อนข้างลำบากครับ
เดี๋ยวได้เนี่ยครับ
ไม่แต่เขาไม่ทำมือ ไม่ไม่ไอ้เจ็บ เขาไม่ทำมือไอ้นั่นก็ไม่รู้ว่า กรรมการก็ไม่ทำมือสัญญาณ
ยังได้เป็นลูกทุ่มครับจังหวะนี้ครับทางด้านขวาบุญสิตาพุ่งยัดมาแล้วโหม่งลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหดูครับ ถือว่าไปแทรกตัวอยู่ระหว่างกองหลังครับ แล้วได้โหม่งด้วยครับบุญสิตาแต่ว่า จังหวะสุดท้ายโหม่งหลุดกรอบไปเองครับ
ดีนะ น่าจะง่ายแหละ ถ้าเกิดแม่งเสือกไม่แพ้เดี๋ยวอะไรซวย
โอ้โหแล้วกับบอลลูกนี้ลื่นล้มไปเองครับบุญสิตา เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายครับ ยังเป็นบุญสิตาที่นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากลูกยิงไกลครับต้องบอกว่าจังหวะนั้นเนี่ยมีแค่จังหวะเดียวจริงๆครับของเกมนี้ครับจะแจ้งครับ แล้วได้ประตูขึ้นนำครับ
คราวที่แล้วชอบมาก่อน แจ๋วว่ะ
อย่างที่ได้บอกไว้ครับว่าเกมที่แล้วเนี่ยทั้งสองทีมเนี่ย ช่อมะกอกเนี่ย เอาชนะบางวอนวิลล่ามาได้สองประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนทางด้านบุญสิตาเนี่ยเสมอกับแป้นแลนด์มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเกมแรกของทั้งคู่ครับ เกมนี้โคจรมาเจอกันเองครับ เป็นเกมที่สองครับ เป็นทางด้านบุญสิตาที่ขึ้นนำอยู่ในขณะนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แล้วดีดลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบพยายามยิงตัดไซก้อยครับ โอ้ถือว่าเกมรุกของช่อมะกอกวันนี้โดยเฉพาะกองหน้าเนี่ยบิ๊กไม่ได้บอลเลยครับบอลมาไม่ถึงเขาครับ อย่างที่บอกว่าเนี่ยการปัญหาของช่อมะกอกวันนี้เนี่ยการลำเลียงบอลจากหลังขึ้นมาหน้าเนี่ยทำได้ค่อนข้างลำบากครับ แล้วจังหวะนี้ก็ไปเสียฟาวล์หรือว่าเสียบอลแล้วก็พยายามจะไปตัดเกมครับบิ๊ก
นี่คือตัวชื่ออะไร คาริน ใครวะ ฮะฮะทีมคารินอะไรนะเตอร์ลิงอะไรนะ
เตอร์ลิง ที่ดำดำยิง
ไอ้เชี่ยนั้นไม่โคตรเร็วเลยเหี้ย
ยิงลูกแรกอะ เอ้ย
เหี้ย
ที่คงดับ
ยิงไกลลูกนี้ยังไปติดกำแพงครับแม่ ลึกมาถึงผู้รักษาประตูครับ ดูว่าแม่ไม่รีบเล่นด้วยครับคุณสิตาตอนนี้พยายามจะเล่นกับเวลาแล้ว เหลืออีกสองนาทีเศษๆครับ
เตอร์ลิงเนี่ย
เออ
เตอร์ลิงดำดำ แล้วแม่งโซโล่เดียวเลย ป๊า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 พอยิงเบ้ง รู้ว่าบาเบล ที่บาเบลแต่ก่อนชอบเล่นเนี่ยคนเดียวคนเดียวแล้วก็หักเข้าในแล้วปัง
ระวังกันนิดนึงครับจังหวะนี้ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านข้างครับช่อมะกอก
ได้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 
เตะฉลับแล้วก็ออกข้างครับ ทุ่มยาวมาแหมโหม่งไม่ถึงครับอ่ะแล้วไปปล่อยบอลตกครับจังหวะนี้ แม่บุญสิตา ปั๊มบอลกันแล้วยังได้ลูกทุ่มครับ
ไปไป ไปไปเท่าตู้
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่เลยครับเข้ามาต่อพี่วุฒิ เกอร์ เปิดยาวขึ้นมาทางขวาลูกนี้ไม่ผ่านครับกอฟดักได้ครับแล้วตัดสินใจยิงสวนอีกแล้วครับ โอ้โหลูกแรกยิงเข้ามาเนี่ยหล่อเลยครับ คราวนี้จะยิงอีกรอบหนึ่งก็ไม่ได้ พี่วุฒิเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับ แล้วดูว่าจังหวะนี้จะให้ทะลุช่องไม่ผ่านครับยังได้เป็นลูกทุ่มครับ บิ๊กแต่งเข้าในแล้วไหลสายสุดมีเพื่อนเติมโอ้โหลูกนี้พยายามจะคืนบอลไปด้านหน้าครับ โอ้บอลไปสะดุดปลายเท้านิดหนึ่งครับ ทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีครับในครึ่งเวลาแรกครับ โอ้โหดูว่าตอนนี้เป็นทางด้านบุญสิตาพยายามจะเล่นกับเวลาแล้วครับจังหวะที่มีลูกหยุดเกมเนี่ยก็จะพยายามดึงช้าไว้ก่อนครับ บิ๊กเพื่อนทางขวาจับหนึ่งจังหวะแล้วยิงไม่ผ่านครับแม่ยังไปติดบล็อกครับ โอ้ตอนนี้ต้องพยายามกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมแล้วเอาช่องเขาออกอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับหนึ่งนาทีครับในครึ่งเวลาแรกครับ เอออ้าวแล้วเตะไม่ดีหลุดมาสองต่อหนึ่ง โอ้เลือกจะกระดกมาอ้าวแล้วลูกนี้สกัดไม่ผ่านครับ โอ้โหตัดสินใจยิงลูกนี้หลุดออกไปไกลเลยครับ อย่างที่บอกไว้ว่าเรารับผิดชอบแค่ในสนามครับ เพราะฉะนั้นโดนหลอดไฟแตกโดนสปอตไลท์ไม่เป็นไรครับ เรารับผิดชอบให้ครับแต่ถ้าเกิด ออกไปด้านนอกเนี่ยก็หารหนึ่งลงตัว <laughs> เพราะฉะนั้นการเตะสกัดก็ระมัดระวังกันนิดหนึ่งครับ เนื่องจากจะเสียค่าสนามแล้วก็จะไปเสียค่าเสียหายให้กับรถอีกครับไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีครับ แล้วปั๊มบอลกันจังหวะนี้ได้ลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายครับ ช่อมะกอก เวลาก็ลดลงไปทุกทีทุกทีครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับทดมาสักพักแล้วด้วยครับ แล้วจังหวะนี้ก็พยายามจะสไลด์สกัดก็ไม่ผ่านครับออกข้างได้ลูกทุ่มครับช่อมะกอก โอ้แล้วทุ่มไม่สุดมือครับ
ยาวยาวเลย
อ้าวพุ่งยาวเลยครับตอนนี้ก็ ไปสกัดแล้วก็หลุดออกข้างครับ โมงลูกนี้แม่พี่วุฒิไปทิ้งออกไปก่อนครับโอ้แล้วบิ๊กไปเก็บบอลได้ทางขวา แตะลอดขามาแล้วจังหวะนี้ยิงโอ้โหดูพยายามจะยิงยัดเลยครับ โอ้แล้วสไลด์ลูกนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นการสไลด์บล็อกบอลครับจังหวะที่จะยิงมา อย่างที่บอกว่าเราไม่อนุญาตให้สไลด์ครับเพราะฉะนั้นจังหวะสไลด์เนี่ยอยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วครับ แต่การเข้าสกัดด้วยการสไลด์เนี่ยเราไม่อนุญาตอยู่แล้วครับด้วยประการทั้งปวงครับ โอ้แล้วตีลูกนี้บิ๊กเกือบจะได้เหมือนกันครับยังไปติดกองหลังของบุญสิตาครับ โอ้ช่อมะกอกกดดันหนักเลยครับช่วงท้ายเกมครับ ยังเป็นบุญสิตาที่นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเปิดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งโอ้ คืนกลับมาพี่วุฒิแล้วกรรมการก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ